แทบละลายคลื่นความร้อนเล่นงานปากีสถาน อุณหภูมิสูงแตะ 50 องศา จับตาระทึกน้ำท่วมฉับพลัน จากธารน้ำแข็งและหิมะละลาย สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามีวิกฤตอากาศร้อนที่โจมตีที่อินเดียและปากีสถาน สถานการณ์จะเป็นอย่างไรรับฟังได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไป เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ รัฐบาลปากีสถานขอให้ทุกฝ่ายร่วมกันเตรียมพร้อมรับมือ สภาพอากาศร้อนจัดในรอบหลายทศวรรษ ซึ่งส่งผลให้อุณหภูมิในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา พุ่งไปใกล้ 50 องศาเซลเซียส สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงอิสลามาบัดประเทศปากีสถาน เมื่อวันที่ 30 เมษายนว่า กระทรวงด้านความเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของปากีสถาน ออกแถลงการณ์เตือนและขอความร่วมมือให้หน่วยงานทั้งระดับส่วนกลางและท้องถิ่น จัดหามาตรการรับมือกับวิกฤตคลื่นความร้อนที่แผ่ปกคลุมแทบทุกพื้นที่ และส่งผลให้อุณหภูมิในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา พุ่งสูงถึง 47 องศาเซลเซียส ยิ่งไปกว่านั้นสำนักงานอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติของปากีสถาน คาดการณ์ว่าอุณหภูมิในประเทศมีแนวโน้มพุ่งสูงขึ้นอีก 6-8 องศาเซลเซียส หลังอุณหภูมิเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา สร้างสถิติเป็นเดือนมีนาคมซึ่งร้อนที่สุดในรอบ 61 ปี หรือนับตั้งแต่ปี 2504 และนับเป็นครั้งแรกในรอบหลายทศวรรษด้วยที่ปากีสถานเปลี่ยนผ่านจากฤดูหนาวไปสู่ฤดูร้อน โดยไม่มีช่วงเวลาของฤดูใบไม้ผลิขั้นกลาง ขณะเดียวกันรัฐบาลปากีสถานยังออกประกาศเตือนภัยการเกิดน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่ทางภาคเหนือของประเทศด้วย เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดทำให้ธารน้ำแข็งละลายมากและเร็วกว่าปกติ นอกจากนี้สภาพอากาศที่ร้อนจัดทำให้ความต้องการใช้กระแสไฟฟ้าของประชาชนเพิ่มขึ้น แต่ท่ามกลางสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่ยังไม่สู้ดีนัก ส่งผลให้พลังงานขาดแคลน และกลายเป็นว่าต้องมีการตัดไฟในหลายพื้นที่ ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจาก TNN ออนไลน์และขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จาก Daily News นะครับ และนี่ก็เป็นปรากฏการณ์คลื่นความร้อนพัดถล่มที่ปากีสถานและอินเดียทำให้อุณหภูมิร้อนจัด จนทำให้ธารน้ำแข็งหลายที่ละลายอย่างรวดเร็ว และต้องจับตามองเรื่องการเกิดน้ำท่วมฉับพลันในโอกาสต่อไปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไปสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ